จ้าสวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นน้องนะคะเนาะน้องที่ปวดหลังมานาน ที่เกิดจากอุบัติเหตุ อ่าตกจากที่สูงแล้วเอาหลังลงเนาะกระดูกหลังมันเคลื่อน หลังจากแก้อาการไปแล้ว ประมาณสี่วันเนาะคะเนาะ อาจารย์แล้วอาการที่ปวดนะคะ เป็นไงบ้างคะ
ไม่ปวดค่ะ
ไม่ปวดแล้วใช่ไหมคะ
ปวดแล้ว
อ่าฮะ อ่าที่เอ่อขออนุญาตถามสัมภาษณ์เนี่ยคือแชร์ประสบการณ์นะคะ จากผู้ป่วยจริงเนาะว่าอ่าการนวดไทยเนี่ยการนวดแก้อาการเนี่ยมันจะมีอาการข้างเคียงยังไงบ้างคะ ที่นี่เอ่อ แก้อาการไปแล้วหายปวดแล้วจากที่ปวดมานานเนี่ย แล้วตอนนี้ ผ่านมาก็วันนี้วันที่สี่ อาการเป็นยังไงคะที่มาวันเนี่ย
ตึงจะตึงเฉยๆไม่ปวดแต่ว่าตึงตึงเนื้อตึงตึงเนี่ยตึงกล้ามเนื้อธรรมดา
อ่า ตึงกล้ามเนื้อเนาะ
ค่ะ
อ่าฮะจากที่ปวดตั้งแต่หลังมาถึงบ่าไหล่ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อใช่ค่ะ
โอ้
อ่าฮะแล้วที่นี่อาการข้างเคียงอย่างอื่นมีอะไรบ้างคะ
ไม่มี
ไม่มีเนาะมีแต่ตึง
ตึงตึงเนื้อ
อ่าตึงกล้ามเนื้อเนาะเรา รู้สึกได้เลยใช่ไหมใช่ไหมคะว่ามันแค่ตึงมันไม่ได้ปวดใช่ไหมคะ
ใช่แค่ตึงไม่ได้ปวดไม่ได้ปวด
อ่า
เจ็บไม่ได้เจ็บไม่ได้มีนั่นแหละแค่ตึงเฉยๆ
จ้ะอือฮึ
ไม่ปวด
ค่ะ จ้าขอบคุณค่ะ จ้า นี่ก็หลังนวดเสร็จนะคะ ก็ให้ ดื่มน้ำอุ่นเนาะ ดื่มน้ำชานะคะ เอ่อรู้สึกเป็นไงบ้างคะนวดเสร็จแล้ว
หายตึงหายเมื่อยสบายตัวโบตัวดี
เนี่ย จ้า จากที่เอ่อแก้อาการไปแล้วหายปวดหลังแล้วแต่มันยังตึงอยู่เนาะ
ค่ะ
อืมแต่ตอนนี้ไม่ตึงแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ตึงค่ะ
อ่าหมอทำยังไงให้ดึง
นวดประกบมะเกลือ
อย่า
นวดน้ำมัน
นะเนาะเอาความร้อนลงนะคะ สมุนไพรช่วยเอ่อบรรเทาปวดคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็เอาน้ำมันนะคะ คือน้ำมันมะพร้าวเนาะ ใช้น้ำมันมะพร้าวคลายกล้ามเนื้อให้นะคะ ก็ เคยนวดหนัก เคยนวดหนักๆมาก่อนเนี่ย วันนี้ขอถามหน่อยค่ะว่ารู้สึกไงกับการนวดเบาคะ
มันไม่ระบบ
อืม
ค่ะ
เรานวดนวดหนักกับนวดเบาเนี่ยชอบอันไหนมากกว่าคะ
ไม่ระบบ จะนวดเบามันไม่ระบบดี
<laughs> ไม่ระบมแล้วการแก้อาการมันได้ผลกว่ากันเนาะ
ค่ะแต่
เออเดี๋ยวเพิ่งรู้เพิ่งเล่าให้ฟังว่าเคยฝังเข็มมาด้วย
ต่าง
คือโดนมาทุกอย่างอะเนาะ
ค่ะ
อือฮึอันนี้เป็นนวดครั้งครั้งครั้งที่สามเนาะครั้งแรกครั้งที่สองแก้อาการแล้วครั้งที่สามเนี่ยมาคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อนะคะ จ้ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ